สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาเที่ยวชมอาหารนะครับ รวมถึงสินค้ารวมถึงของเล่นของเด็กและผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ที่งานหอการค้าแฟร์นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ บริเวณอยู่แถวมหาลัยนเรศวรนะครับของพิษณุโลกนี่เองนะครับ ก็งานจัดขึ้นทุกปีนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 15 ตุลาคมนะครับ ก็วันนี้ถือว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวมาเยี่ยมชมมาช๊อปปิ้งสินค้านะครับ ที่เรา อยากจะซื้อไปหาได้นะครับ รวมถึงมาหาของกินและการละเล่นนะครับ ที่เรา อยากจะมาเดินเที่ยวได้นะครับ ยังไงก็มาแวะชมได้นะครับ วันที่ 15 ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ ตุลาคมนี้นะครับ
วันนี้มันไม่ใช่วันของเธอ วันข้างหน้าจะเป็นวันของเธอ จงอย่าท้อให้ลุกขึ้นสู่ใหม่ อยากให้เธอเดินลุกต่อไป อย่ายอมแพ้ จงมั่นใจ ทำต่อไปเธอจะได้ดีแน่นอน หากเธอล้มลงในวันนี้ อย่าไปเสียใจกับความฝัน ปล่อยให้เป็นบทเรียน เพื่อวันนั้นเธอจะได้เข้มแข็ง สักวัน ชีวิตนี้ อาจจะต้องล้มได้ ไม่ต้องสนใจ ถ้าเธอเจอปัญหา
ใช้เวลาเยอะหรอกเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นตอนกลางวันเนาะ
เชื่อศรัทธาที่ มี
ไปมาก็ได้
วันพรุ่งนี้
เดินทางไกลหรอก
เมฆฝนนั้นจะเลือนหายไป ไม่มีวันไหนที่ให้เสียใจ อย่าไปท้อให้ต่อไป วันนี้มันไม่ใช่ วันข้างหน้าอาจจะเป็นวันของเธอ จงอย่าท้อให้ลุกขึ้นสู้